แม่จ๋าพ่อจ๋านี่ได้มาใหม่นะ อันนี้มีชื่อว่าสบู่เลือดด่างเหลืองจ้ะ เห็นไหม สบู่เลือดใบจะแหลม อันนี้ราคาจะแพงกว่าเซเลนอยู่นะ เพราะว่าสบู่เลือดยังไม่เป็นที่ ยังไม่มีเยอะอะ ยังไม่ถือว่าล้นตลาดนะ ยังขาดตลาดอยู่ ด่างจนก้านลายเลยเนี่ย สบู่เลือดด่างเหลืองสวยไหม สวยเยอะ สบู่เลือดใบจะแหลม ถ้าเซเลนใบจะกลม อันนี้เซเลนด่างชมพูนะ คล้ายกันมากจ้ะ คล้ายกัน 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 สวยงามมากเห็นไหม ไม้มันบางทีมันก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะ หลายๆตัวนะ ก็ยังเป็นไม้ rare item อยู่นะ ยังถือว่าหายากอยู่เนาะ ราคาแพงไหมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ได้มาพัน จะเรียกว่าพันต้นๆก็พันต้นๆเนาะ แต่ได้มาตั้งแต่มีสองใบนะ ได้มานานแล้วแหละ เขาบอกว่าขยายพันธุ์ไม่ยากนะ ออกหน่อง่าย แต่ว่ามันที่ตัวด่างๆมันจะมีน้อย แต่นี่เซเลนจ้ะ เซเลนนี่ก็เลี้ยงง่ายไหมก็ไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้มีเซเลนตัวใหม่ออกมาแล้ว เซเลนโกอะไรด่างเหลืองอะเนาะ จะบอกว่าไม้ด่างก็ยังขายได้อยู่นะ จริงนะยังขายได้ยังขยายพันธุ์ได้อยู่เนี่ย อย่างโชคเก้าชั้นเนี่ยเห็นไหม สวยงามมากเลยยายพินก็ยังขายได้อยู่ทุกวันนะ บางคนบอกโอ้ยังขายกันได้เหรอ ได้จ้ะ ถ้าเราขายกันราคาไม่แพงไม้ยังขายได้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเซเลน เป็นช้าง เป็นหูช้าง เป็นกระดาษด่างยายพินยังขายได้อยู่นะ แล้วตอนนี้ทำอะไรอะเหรอ FC อาจจะสงสัยว่ายายพินทำอะไรเดี๋ยวนี้ นี่จ้ะมาปลูกไม้ลงเข่งจ้ะ ปลูกไม้ลงเข่งลงกระถาง เพราะว่าปลูกให้ใหญ่อย่างเดียวอะจ้ะ แล้วจะขายได้จ้ะ เห็นไหม ปลูกให้ใหญ่เพื่อว่าได้ราคาจ้ะ พอกระถางใหญ่แล้วก็จะได้ราคาไปเองจ้ะ อันนี้คือเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ ถ้ากลางวันก็คือจะโดนแดดเต็มที่เลยนะ เนี่ย แต่ก็ตั้งกอสวยอยู่นะจ๊ะ สีนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย แล้วบอนในตู้ยายพินเลี้ยงยังไงเนี่ย ก็อย่างที่เปิดตู้ให้เห็นเนี่ยทั้งวันเนี่ย สวยงามมากจ้ะ สวยงามมากและสวยงามทุกต้นด้วยนะยายพินจะบอกเลย สวยงามมากและสวยทุกต้นด้วย นั่นแหละ เพื่อนๆหลายๆคนถามว่าเลี้ยงบอนเลี้ยงยังไงจะไปทำตู้หวัดไหวล่ะ ขนาดบุษราคำยายพินยังเลี้ยงในป่าอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าเราไปทำตู้แล้วเวลาเราเข้าไปดูเราก็ต้องมุดจนหัวเปียกมันก็ไม่ใช่นะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า มันก็ไม่ใช่นะจ๊ะ หาไม้ขายคืนนี้ เพราะว่า กลางวันก็ปลูกกลางคืนก็ขาย ถามว่ามันรายได้มันก็พอได้เลี้ยงตัวนะจ๊ะแม่จ๋า รายได้พอได้เลี้ยงตัวนะเนี่ย เห็นไหม สวยงามมากเลย อันนี้ยายพินก็อยากอวดเฉยๆว่าบอนนอกตู้มันก็สวยเนี่ย ดูเนี่ย บอนสีนอกตู้คือสวยนะ สีแจ่มมาก แจ่มโป้ดเลย นี่ไกรทองประเสริฐ เริ่มกัดสีแล้ว ไกรทองประเสริฐเนี่ยโหหัวใจของบ้านเลยนะ ความสวยของบอนนะ อันนี้ไก่เดชา เห็นไหมความสวยความงามน่ะ เพลินไหมล่ะ ยายพินก็ปลูกกลางวันก็ปลูกพอเย็นก็เตรียมไม้หาไม้ในสวนนี่แหละเก็บออกไปขาย ขายทุกวันได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขายจ้ะ มีเยอะอยู่ อันไหนมีเยอะสีสวยๆก็ไลฟ์ขายไปแบ่งไปมั่งอะไรมั่ง เนี่ย สีสวยๆอึบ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  เป็นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย สวยจริงอะ่ะ เห็นไหมล่ะยายพินนึงบอกว่าไม้ถ้าลงได้มันแบบ อากาศดีๆ อากาศโล่งๆแล้วไม้จะสวยเองจ้ะ ถ้าไหนตู้นี่เก็บสำหรับบอนที่แบบสมอสแมหรือเราแยกใหม่อะไรใหม่ อันนี้เปาะ สวยจริงๆ ขอให้เราปลูกอย่างเดียวจ้ะ ปลูกปลูกปลูกแล้วได้ผลหมดจ้ะ ปลูกแล้วดูแลรดน้ำมั่งกวากเทวดาดูมั่งก็สวยเห็นจ้ะ เดี๋ยวคืนนี้จะเอาไปขายเนี่ย สวยจังเลย เห็นไหมสวยงามมากไหมจ๊ะ แค่นี้เนี่ยแหละ อวดแค่นี้แหละจ้ะ เห็นไหมล่ะ ใครสนใจก็ทักมาจ้ายายพินขายทุกวันจ้ะ